เดี๋ยวเราให้แนะนำตัวกันก่อนนะคะเชิญค่ะดูพะแพงเลยสิค่ะ
ค่ะ อามาเร็วมา
เดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงภาพหน่อยในประมูลวันนี้ค่ะ
พะแพงฝากพูดถึงพี่นัทด้วยอ่ะว่าแบบภาพนี้พี่นัทมีความทรงจำยังไงบ้าง
เนื่องจากวันนี้พี่นัทเขามีติดธุระนะคะพวกเราก็เป็นตัวแทนแล้วก็จริงๆแล้วพี่นัทเป็นคนที่มีแฟนคลับค่อนข้างที่จะเยอะมากมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มากมากมากที่สุดแล้ว แล้วก็
ค่ะ
พี่คิดว่าพี่นัทคงอยากจะให้ทุกคนหรือว่าแฟนคลับมาร่วมประมูลภาพภาพนี้กันเยอะๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เป็นอะไรทรงความทรงจำที่ดีๆแล้วก็พวกเราเองที่ไม่ใช่พี่นัทก็ยังจะแบบว่ามีความทรงจำดีๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ครับก็ถึงวันนี้พี่นัทเขาไม่ได้มาใช่ไหมครับ แต่ก็
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยแฟนกับผมเองพะแพงแจ็คแล้วก็ลูกโป่งเนี่ยก็คง
ค่ะ
รักพี่นัทเหมือนกันเหมือนพวกเรานะครับอ่ะยังไงก็อยากให้วันนี้ช่วยกันทำบุญเนาะเพราะว่าภาพนี้บางภาพผมก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆ
ค่ะ ที่ไหนมาก่อนนะ
ใช
อย่างเช่นรูปนี้นะครับ
่ รูปไหนคะ
รูปกำลังเล่นรถไฟอยู่ตั้งแต่
อุ้ยรูปตอนเด็กอ่ะ
ตอนนั้น
อายุเท่าไหร่ไม่รู้
ดีนะที่มีรถไฟปิดอยู่
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเห็นแล้ว
เห็นอะไรครับ
เห็นโบกี้ข้างหลัง
เขายังใส่กางเกงอยู่
นะคะ
อาแจ็คแจ็คอยากบอกภาพที่ความจำพี่นัทฝากพูดแทนพี่นัทหน่อยเร็ว
ค่ะ
ครับผมคิดว่าก็คงเป็นภาพที่หาค่อนข้างหายากทีเดียวนะครับก็ถ้าคนไหนไม่อยากพลาดเนี่ยก็ช่วยกันประมูลนะครับได้ทั้งบุญด้วยแล้วก็ได้รูปที่แบบว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
limited จริงๆเลยครับ
ค่ะ
ลูกโป่งค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะในภาพของพี่นัทเนี่ยจะมีหลายภาพใช่ไหมคะแสดงว่าพี่นัทเนี่ยแกเป็นคนค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะและอยากที่จะให้คนที่ได้ภาพนี้ไปเนี่ยได้รับอะไรที่มากมายกว่าทั่วๆไปนะคะก็จะมีตั้งแต่แบบบอกเป็นเบบีเลยใช่ไหมคะก็คิดว่าคุ้มค่าแน่นอนถ้าเกิดจะได้ไปนะคะแล้วก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ทำบุญด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วเพราะฉะนั้นนะคะราคาเริ่มต้นนะคะก็จะขึ้นที่300 บาทค่ะ
ใครให้มากกว่า300มีไหมคะ
ใครมากกว่า300 บาทเท่าไหร่คะ
9 บาท
519 บาทค่ะ
มากกว่า 519มีไหมคะเท่าไหร่คะ
1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทค่ะมากกว่า 1,000 มีไหมคะ
เท่าไหร่คะ1,019 บาทค่ะ
มากกว่า 1,019 บาทมีไหมเอ่ย
ใครมากกว่า 1,019 บาทครับ2,000ค่ะ
มากกว่า 2,000
2,019 บาทค่ะ
เท่าไหร่คะ 3,000 บาทค่ะ
3,000 บาทค่ะ3,019 บาทค่ะ
3,500 บาทค่ะ
3,500 บาทค่ะ
มีไหมคะ
มีใครมากกว่าไหมคะ
มีใครให้มากกว่า
เท่าไหร่คะ
3,700 บาท
3,700 ค่ะ
มีไหมคะ
มีใครมากกว่า3,700ไหมคะ
3,911 บาท
3,911 บาทค่ะ
3,911 บาทค่ะ
3,911 บาทแล้วนะคะ
ค่ะมีมากกว่า 3,911 ไหมคะ
ตอนนี้ 4,000 บาทค่ะขอบคุณมากค่ะ
มากกว่า 4,000 มีไหมคะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 4,000 บาทแล้วนะคะเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ 4,300 ค่ะ
4,300 มากกว่า 4,300 มีไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ภาพประมูลใช่ป่ะประมูลชนะได้ก่อน
ได้กอดทุกคนเลย
ทุกคนหมดเลย
และกติกาเดิมคือได้ลง Daily News หน้าหนึ่งอีกแล้วค่ะ
มันเลิศจริงๆอ่ะ
ไม่เคยมีไหนเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะ
ใช่แล้ว
มีที่นี่นะคะ
ตัดเก็บไว้เลย
ถูกต้อง Daily News เขาจัดให้ค่ะ
ประมูลชนะอะไรอย่างงี้
นะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะบุกบอก
4,300 บาท 4,391 บาทค่ะ
4,391 บาทค่ะ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ไหมคะ 5,000 บาทค่ะ
5,000 ค่ะ 5,000 บาทแล้วค่ะ
มีมากกว่า 5,000 ไหมคะ
มีมากกว่า 5,000 ไหมคะ
เท่าไหร่คะ 5,111 บาทค่ะมากกว่า
5,111 บาทค่ะ
5,111 บาทมีไหมคะ
ตอนนี้ 5,111 บาทแล้วนะคะ
มีไหมคะ
มีใครให้มากกว่า 5,111 บาทไหมคะ กติกาของเรานะคะนอกจากจะได้ภาพไปแล้วได้กรอบกับ AF ทุกท่านเลยและได้ลงหน้าหนึ่งของ
ใช่
Daily News ค่ะ
ใช่และได้ร่วมทำบุญไปด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะ
มากกว่า 5,111 บาทมีไหมเอ่ย
111 บาทมีไหมคะ มีไหมคะคุณพี่คะ
มีไหมคะ
มีไหมคะอย่าหยุดยั้งนะคะจงก้าวไปค่ะ มีไหมคะ มีไหมคะ
มีไหมเอ่ย
มากกว่า 5,111 บาทค่ะ
มีไหมเอ่ย
มีไหมคะ มีไหมคะ
6,000 ไหมอ่ะ 6,000 ป่ะ
6,000 ไหม 6,000 ไหม 6,000 ไหม
อีกนิดหน่อยเอง 6,000 ป่ะทำบุญทำบุญทำบุญ
6,000 6,000 ครับ ทำบุญนะอ่ะ
เร็วๆเอาพระแพงพระแพงบอกเลยพระแพง
เอาแทนหน่อยเอาแทนพูดหน่อย
ถ้าพี่นัทหรือพี่ก้องพี่นัทรู้ก็คงจะแบบว่า
ถ้าจะใครสักคนมาเนี่ย
เอ๊ะปกติไม่เคยประมูลได้เท่านี้มาก่อน
ใช่ เอานะต้นมาค่ะ ไม่มาพูดเล่น นึกว่ามา มีใครให้ 6,000 ไหมคะ
มีไหม 6,000 นะ
6,000 เลขสุดที่
เลขสวย
6,019 บาทไหม
6,019 บาทไง
6,019 บาทไหมน้องคุณปริมนี่
6,019 บาท มีมากกว่า 5,000 อะไรนะ
5,119 บาท 11 บาท
มีไหม
มีใครให้มากกว่า 5,111 บาทไหมคะ โอเค
มีมากกว่า 5,111 บาทไหมคะ ไม่มีนะคะนับเลยนะนับเลยนะ
ไม่มีนะคะนับเลยค่ะ
5,111 บาทครั้งที่ 1
5,111 บาทครั้งที่สองค่ะ
5,111 บาทครั้งที่ 3 ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตบมือค่ะเชิญค่ะ มาทั้งกลุ่มเลยนะคะเชิญขอคนเดียวเหรอคะขอประทานว่าโอ้ยมาแล้วสวย
ใจบุญมากได้กอด AF ทุกคน
ได้ก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นมาไหมเดี๋ยวน้องให้ขี่หลังขึ้นมาเลย ไม่เป็นไรค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาค่ะอุ้ย sorry sorry ค่ะ ค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะตบมือค่ะ นี่คือโฉมหน้านะครับผู้ใจบุญของเราที่ประมูลไป 5,111 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ่ายรูปไปก่อนนะคะ
นะคะเดี๋ยวเราให้ถือภาพนะคะกันก่อนค่ะ
ให้ถือภาพไว้เลยอ่ะ
นะคะแล้วก็กล่องบริจาค
ค่ะ ช่วยกันถือช่วยกันถือนะช่วยกันถือ
นะคะ นะคะ ช่วยกันถือนะคะ
ค่ะ
ยิ้มสวยๆค่ะ ตบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และตามสัญญานะคะเอาเงินหยอดก่อนเอาเงินหยอดก่อน
ได้ก่อนได้ก่อนด้วยได้ก่อนก่อนได้ก่อน
ได้ หยอดเงินก่อนแล้วกอดก่อน
โอเคหยอดเงินก่อนหยอดเงินก่อน
เราหยอดเงินก่อนไม่ได้แม่เดี๋ยวก่อนแล้วไม่ให้เงินนะเซ่
หยอดเงินก่อนแล้วค่อยกอดอ๋อ
ไอ้นะคะขอนับเงินก่อนเพราะว่าพกแบงค์พันมาเยอะมากนะคะ น้องช่วยนับไหมคะพี่โอ้ย
เราช่วยนับไหมคะ
เงินเยอะมากเลยอ่ะ คุณพี่ทำงานอะไรอ่ะพกนี่มาอย่างนี้เลยแบงค์20เยอะมากเลยอ่ะ
นับอยู่นับอยู่นับอยู่ช่วยนับไหมพวกผมไปช่วยนับไหม
ช่วยไหมคะพี่ เดี๋ยวรอคนใจบุญของเราแล้วเดี๋ยวพัดให้ค่ะ
เราพัดให้อ๋อ
พัดให้นะคะ ตายแล้วดูสิสวยใจ่บุญอีกด้วย
นี ค่ะเอาเก็บดีๆค่ะ
5,111 บาทค่ะ
5,111 บาทให้20เลย
ให้20เลยค่ะ ตบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และตามสัญญานะคะเราจะให้คุณนะคะให้ก่อนทีละคนเริ่มจาก
ได้กอดทีละคนเลยค่ะ พ่อแพงก่อน
พี่ก่อนเลยค่ะป้าแพงก่อนเลยค่ะทางไว้5 นาทีค่ะติด ครบค่ะครบค่ะ
โอเค
เชิญค่ะต่อไปเลยค่ะ ดาน่าเข้ามาก่อนน้องเลยค่ะดาน่าเข้ามาก่อนกันเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ตายแล้วอีสานกันสิ เย้ นี่แหละของที่เราไปด้วยนะคะที่ลงไว้ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งหนึงค่ะ และขอบคุณนะคะศิลปินจาก
ขอบคุณค่ะ
Academy Fantasia ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ